สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านทุกๆคนด้วยนะครับผม ก็งวดที่แล้วก็กราบประทานขออภัยด้วยนะครับไม่เข้านะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อนะครับแนวทางรัฐบาลไทยเลขเด่นโอสายลุยนะครับผม ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ในงวดนี้นะครับผม ไม่ต้องเยอะเลยนะครับในงวดนี้เอาไปเลยครับงวดนี้ เลขวิ่งนะครับผมเลขเด่นนะครับงวดนี้จะให้หกนะครับ หกนะครับผมตัวเดียวส่วนสามตัวนะครับจะเป็นแปดเจ็ดสามนะครับ แปดเจ็ดสามนะครับผม ส่วนสองตัวก็จะมีแปดเจ็ดนะครับ แปดสามนะครับผม ส่วนตัวที่ผมเน้นก็จะมีเจ็ดสามกับหกหกนะครับ ตามต่อเหมือนเดิมนะครับผมเจ็ดสามกับหกหกนะครับ หวยออกวันอาทิตย์นะครับผม ตรงกับข้างแรมนะครับผม เป็นวันที่สิบหก ตรงวันอาทิตย์ระวังเบิ้ลนะครับผมก็คือเบิ้ลหกหกนะครับคือตัวนี้นะครับผม นี่ครับ ก็แนวทางของเลขเด่นโอสายลุยก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ผู้ที่รับชมก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะครับผม ผมโอสายลุยก็หาแนวทางมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แนวทางของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมงวดนี้ ก็วันนี้จะให้ช้าหน่อยนะครับในงวดวันที่สิบหก วันนี้เป็นวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้ผมมาช้านะครับปกติจะให้ไวแต่วันนี้ขอช้านิดนึงนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมในงวดนี้ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับเฮงเฮงปังปังรวยรวย ในงวดนี้ กันทุกคนนะครับผม ชอบตัวไหนก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่นะครับสักใบสองใบนะครับผม ก็เลือกเอาได้เลยนะครับผมในงวดนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมโดยการกด ติดตามช่องโอสายลุยกดกระดิ่งกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งหน้าให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับผม คืองวดนี้จะเป็นงวดที่ตรงกับวันอาทิตย์ระวังเบิ้ลนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมก็จะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันงวดหน้านะครับผมว่าเลขจะไปออกตัวไหนนะครับสำหรับงวดนี้ก็ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ